สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกตัวเกมภาพสวยนะครับ อันนี้ไม่มี NB นะ เฮ้ยหรือมีวะ น่าจะมีนะ อันนี้ ENB แต่คือมันไม่มีตั้งค่าให้นะ แล้วก็มี Reshade นะ อันนี้จะมีพวกต้นไม้ด้วยนะ ต้นไม้พวก ต้นไม้น้ำ เป็น texture ถนน และพวก scroll เมาส์นะ ส่วนท้องฟ้านะครับ ให้คุณ กดปุ่ม Home นะครับ คุณสามารถตั้งค่าได้นะ อันนี้ทำให้ตัวสว่าง ไว้ อันนี้ปรับเวลานะ ถ้าใครอยากปรับ นี่นะ ผมแนะนำให้ปรับเป็น 5 ใครอยากได้ตอนกลางคืนนะ 5 กับ 10 13 ตอนเช้า นี่คุณก็ลองปรับดูเลย อันนี้เหมือนมันไม่มีตอนคืนนะ มีปะ มี 3 5 ตอนกลางคืน พระจันทร์ ใครให้เล่นก็ปรับนี้เลยนะ <laughs> นี่พระจันทร์เต็มฟ้า เอ้ย ดาวเต็มฟ้า นี่ แล้วก็มีเหมือนเดิมเลยนะ ทับ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันมีมอดอะไรบ้าง คีโอกับมูลเดอร์ นี่นะ มีแยกให้ นี่นะก็มีเพียงเท่านี้นะ เก็บ skin ได้นะครับ เก็บ skin ได้ แล้วก็ ใช้ helper ไม่ขึ้น คีย์บอร์ดได้นะครับ enable เมาส์ ปรับสี เอาแค่นี้พอนะ ไม่ใช่ numpad ดิ เอาแค่นี้ก็พอ แล้วก็มีนี่นะ Hazel Hut นะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนรูปได้นะถ้าคนทำเป็นนะ Hazel สามารถตั้งค่าได้ นี่ ไอคอน พวกหมัดนะ เรียกว่าอะไร ไอคอนหมัดเหรอ ไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้ First เอาออกก็ได้นะ นี่ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ สีแดงก็เลือดนี่ ให้เกาะเป็นสีขาว ไอคอน นี่นะ ก็ลองไปแปลไปอ่านดู อันนี้ปรับ position นะ นี่นะ นี่อยากได้จืดๆก็นี่เลยจืดเลย เหี้ยปัญญาอ่อน อันนี้ก็ปรับความขนาด กว้างใหญ่นะ นี่อยากได้ใหญ่ๆก็ เหมือนอาริโซนานะ โอ้โห เนี่ยแม่ว่าไม่ตรงกันนะ ช่างแม่งอะ เฉยๆกัน แล้วก็ มีคอนฟิกอันนี้อะไรวะ อันนี้ไม่รู้นะ อ๋อ อันนี้ DL รถปะ น่าจะ DL รถนะ สี อันนี้ name tag ชื่อบนหัวนะ คนเล่นคนอื่นนะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ Recolor FOV F skin CC เครื่องคิดเลขปะ อันนี้ อ๋อ เครื่องคิดเลข ใช้สำหรับตำรวจนะ อันนี้ นี่นะ เดี๋ยวผมพาดู gameplay จากผู้เล่นเซิร์ฟแบ็กวูดนะ นี่ตำรวจ เอาอย่างเพื่ออะไรอ่ะ ตายเหรอ ช่าง หมอ อ่ะ อันนี้เป็นถนนนะ ตำรวจ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆ หนัก นี่นะ คือไหนเนี่ย สกินก็เป็นไฟเอ็มนะ เซมคิง เอริกสัน จิมมี่วิลเลียม ชูการ์ด็อก เอ็กซ์เตอร์แหละ มีใครขับรถไหมอ่ะ นี่นะ ผมว่ามันไม่ตายนะ ใครไม่ชอบไฟก็ปรับเปลี่ยนดูก็ได้ อันนี้ขนาดจอนะ สูง นี่ ใครเล่นแบบแนวไฟเอ็มก็อย่างนี้เลย สองคนนะ นี่ ออก อันนี้เราไม่ดีฟอลต์นะ เราตีไม่ขึ้นนะ ลองปรับดู นี่คอนข้าวหมู นี่นะ ปลา skin มีเยอะมากนะก็อาวุธด้วยนะ
หลอยนี่คนไอ้คนที่แอดมินคุยเมื่อกี้มันไม่ได้เป็นคนยิงนะในคลิปอ่ะมันอยู่ด้านบนคนอ่ะคนเมื่อกี้
อะไรไม่รู้มัน ชมชาย ซื้อแม่งยังตันเลย ตำรวจนอนลงเยอะ โอ้ เสียงคิง ชิสติคุก นี่นะเอานี้เป็นแก๊งเตอร์นะ มันจะมีโมเดลด้วยนะถ้าคุณอยู่ใกล้อะไปเราจะภาษา รัสเซียไม่น่าใช่นะ เวียดนามไม่ใช่ ส่วนปืนครับ แล้วอันนี้ผมจะมาลอง skin เสียงปืนให้ดูนะ นี่นะ My Base เป็น Minecraft อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนเมียนี้บ่นะ ส่วน Deagle นะครับ นี่นะ เชดกระสุนแม่ง เชดเสียงอย่างเพราะ ดูเป้านะนี่เฮ้ยอะไรแป๊บๆนี่ ส่วน AK นะครับ ส่วนมากเป็น skin พิกเซลกับ Minecraft นะถ้าใครลองไปลองเล่นๆดูนะ หมด ซีบักไม่ได้ด้วย ไปเบิร์นเกินดิ
Kok ada mobil.
โอเคเช็คขึ้น เชยังเพิ่งเวลหนึ่ง <laughs> เฮ้ยทำไมมันดูมืดๆวะ แล้วก็ให้ดูรถนะ นี่นะ โอ้ควันขโมง กระบะซิ่งวะเนี่ย <laughs> ควันขโมงก็บอกเลย ดูถนนก็เป็นงี้นะ นี่ยังสวย เออเออ ไม่แม่งดูบักบักว่ะ อยากเห็นตำรวจอะ <laughs> อยู่นี่ทุกคนเลย
ผมให้ข้อมูลใช่ไหมครับ
เนี่ย ยิงเล่นกันได้ เออมีซีเจได้ไงอะ แอดมินเนาะ
แป๊บนึงยิงผมก็ได้
โอ้โหเครื่องบิน รถเกมสวยมากนะใครก็อยากโหลดก็โหลดเลยนะครับ อาจจะพูดแบบไม่รู้เรื่องหน่อยนะ ง่วงนะ <laughs> แล้วก็มีเสียงตอนตีตอนเสียงตอนยิงโดนด้วยนะ ก็ยังไม่ลองให้ดูนี่หว่า โอ้จะพัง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  โอ้โหเหี้ยควันขโมง จะทำไงให้มีเสียงเดียวเนี่ย เฮ้ยนี่ไง
Aduh.
เนี่ยอ่ะดู งั้นผมไปแล้วครับสวัสดีครับ อย่าลืมไปโหลดใช้กันนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้เรียวๆเลยแบบไม่มีซ้อมไม่มีอะไรเลย อยากจะอัดก็อัดนะ <laughs> ไปละจุ๊บๆแมะ